โอ้ย โต๊ะแม่งบล็อกเก็น
น่ะ
อู้หัว
เอ้ย
อู้หัว เอ๋บ่มีสักคนเนี่ย บ่มีบ่มีอีหลี
<laughs>
เฮ้ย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  มึง ไม่ทันไม่ทัน
เออไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย
สวย เอออุ้ยเฮ้ย
ที่ทันหลังมา
ไอ้ดอก โอ้
ไม่เป็นไรนะมึงไม่เป็นไรนะมึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ชุบชุบชุบ
What the fuck What the fuck
เกิดขึ้นไวมากเลยค่ะ
เฮ้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
เออเออ
<laughs> อะ มึงหลบอยู่ข้างหลังกล่องนั้นกันทำไมวะ
เอ๋โอ๊ะมีคนมานี่ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อ่าฆ่าสองตัวได้ก็ดี
เอา
วันนี้เห็นนะเมื่อกี้
กูกูยิงอยู่ตั้งนานแล้วก็วิ่งมาล้านกูกูจะฆ่ามันได้อยู่แล้วไม่เห็นเหรอ มีอีกมีอีก
โอ้แช่ตูดแช่ตูดแช่ตูด
อะไร
แช่ตูดแช่ตูดแช่ตูด
จัดการมัน มีอีกมีอีกเออ
จี เย้
ขอร้องสิ ขอร้อง โอเค
For you.
โอ้ยอยู่ตรงนี้เต็มเลยมึง เฮ้ยเฮ้ยเราเราแพ้ จะเวลเขาร้อยหนึ่งเลยนะ
อะตอม
เชี่ยทำโคตรสุด
ตอม
เราไอโยรุมันวาร์ปไป
เฮ้ย มึง
โอ้ no
โอ้ กูก็อุตส่าห์วิ่งกลับมา
อุ้ย กูเกือบตายเนี่ย อู้เกือบตายเนี่ยว้าย กูจะตายกูตายของจริง
เฮ้ยวิวข้างหลัง เป็นไงล่ะ
ลายนะ
แล้วรออยู่นี่แหละเผื่อมีคนเหลี่ยม
ใช่เดี๋ยวกูจะไปฆ่าตัวตายให้นะจะได้รู้ว่าพวกมันเหลี่ยม
ใช่ เอา
เล่น
ตุยเลยอีดอก ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ยเอ็ด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ็ดตอนจบเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เพลงใหม่
เฮ้ย
เพลงใหม่
เพลงใหม่ อืมหน้าตาเหมือนจินตลาเลยอีดอก มาแค่นี้
ทรงผมมันเหมือนเต่า
เจสซี่เจด้วยไอสัตว์
no no no
no no no no
ไปนู่นเลยเอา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 ดิเอาดิเอาเลยเอาเลย สวย
ไปตำนานบทใหม่ไป
เฮ้ย Cypher ลบเก้าสิบ Cypher ลบเก้าสิบ
สาวโคตรหล่อเลยเหี้ย ใจเจ็บไว้สัตว์ อ้าวเหี้ยแล้ว
ไวมาก
กูวางแล้วนะกูวางแล้วเราเป็นนักซิ่งปะ
เย็บเย็บเย็บ
เฮ้ยใจเย็นอะไรเย็ดเย็ดอะไรเนี่ย
เย็บเย็บ
ขึ้นอย่างไวเลยมึง เลยหน้างงเลยหน้างงครับจังหวะนี้
เชื่อกูด้วยกูจะตาย
เศษงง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 ครับเศษงง
One enemy remaining.
หลังกล่องหลังกล่อง อ๋อแต่ก็หลังกล่องนี้นี่หว่า
อืมหลังกล่อง
เอ๊ะหกหนึ่ง